จะชิลไปไหนเมื่อหนุ่มไทเปสร้างตู้ปลาเคลื่อนที่ เข็นปลาเดินชมเมืองสบายใจ ชายคนหนึ่งลงทุนสร้างตู้ปลาเคลื่อนที่ได้ คล้ายรถเข็นเด็กเพื่อพาสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักอย่างปลาทองไปลองเดินเล่นชมวิวรอบเมือง ยูทูบเบอร์หนุ่มชาวไต้หวันนามว่าเจอรี่หวง กลายเป็นที่พูดถึงในโลกอินเทอร์เน็ตไปพักใหญ่เลย เมื่อเขาตัดสินใจพาปลาทองออกมาเดินเล่นรอบเมือง ด้วยตู้ปลาเคลื่อนที่ที่เขาสร้างขึ้นเอง เจอรี่ใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการสร้างตู้ปลาแบบเคลื่อนที่ได้ของเขา โดยเริ่มจากการสร้างโถใสสำหรับใส่ปลา ออกแบบให้มีลักษณะเป็นทรงกระบอกขนาดใหญ่ ทำจากแผ่นอะคริลิกใส เพื่อให้ปลาสามารถมองเห็นวิวได้โดย สามร้อยหกสิบ องศา ส่วนตัวโครงสร้างรถเข็น เจอรี่ลงทุนวัดขนาดและเชื่อมโครงโลหะขึ้นเอง ลักษณะคล้ายรถเข็นทั่วไป มีล้อด้านหลังและด้านหน้าสำหรับรับน้ำหนัก ส่วนด้านบนทำเป็นแท่นไว้รองรับตู้ปลาทรงกระบอกได้ และเพื่อให้ปลามีชีวิตรอดได้ แม้จะต้องอยู่ในตู้ปลาเคลื่อนที่ เจอรี่จึงออกแบบระบบเพื่อรองรับการใช้ชีวิตของปลาเรียบร้อยแล้ว โดยการเจาะรูบนตู้ปลาเพื่อติดตั้งช่องสำหรับใส่สายกรองน้ำและปั๊มลมออกซิเจน รวมถึงไฟส่องสว่าง เรียกได้ว่าเหมือนยกตู้ปลามาใส่ล้อรถเข็นเลยก็ว่าได้ สำหรับแรงบันดาลใจของเขามาจากการสังเกตเห็นคนรอบข้าง ต่างก็สามารถพาสัตว์เลี้ยงแสนน่ารัก ไม่ว่าจะเป็นสุนัขหรือแมว ออกมาเดินเล่นได้ ดังนั้นเขาคิดว่าสัตว์น้ำอย่างปลาก็ควรที่จะได้มีโอกาสออกมาเดินเล่น เช่นกัน ซึ่งหลังจากที่เขาได้ลองพาปลาทองสามตัวออกไปเดินเล่นรอบๆของกรุงไทเปแล้ว ด้วยรถเข็นตู้ปลาดังกล่าว ก็เรียกเสียงฮือฮาและรอยยิ้มจากคนรอบข้างได้ไม่น้อย แต่งานประดิษฐ์ชิ้นนี้ก็มีเสียงตอบรับในแง่ลบบ้างเหมือนกัน โดยหลายคนเป็นห่วงว่าถ้าเอาปลาออกมาเดินเล่นข้างนอกแบบนี้จะทำให้ปลาเครียดหรือไม่ ซึ่งในข้อนี้เจอรี่ก็ได้ทำการศึกษามาก่อนแล้วว่าปลาทองเป็นปลาที่คุ้นชินกับมนุษย์ ไม่ค่อยตื่นตกใจง่าย จึงเลือกนำมาใส่ในตู้ปลาเคลื่อนที่ได้นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจ ที่แสดงให้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์ และการตั้งใจลงมือพัฒนาจนใช้งานได้จริง โดยราคาต้นทุนของงานประดิษฐ์ชิ้นนี้อยู่ที่ราวๆ สี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ และก็ต้องขอขอบคุณจากใจคนที่กดติดตามให้กับช่องเล็กๆสำหรับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย